ามสิบสี่
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นางสาวขัตติยาสวัสดิผล
กินพุงปลานิล
กินพุง
ขัตติยา สวัสดิผล เห็นชอบค่ะ
สามสิบห้านายคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์ เห็นชอบครับ
ไม่ให้เธอจุ๊บ
สามสิบหก
จุบได้ไหมอ่ะ
นายคริ
จุบนะ
ปานเนียม ไม่เห็นชอบครับ
ไม่ให้จุ๊บ
สามสิบเจ็ด
นี่มันมือขวดขี้นี่หว่า
นายครูมานิต
จุบหน่อยขอจุบหน่อย
สัง
หน้าก็เมินหนีด้วย
เห็นชอบครับ
หืม
เขาไม่อยากให้จุ๊บ
สามสิบแปด
หืม
นายพอซี
เขาไม่อยากให้จุ๊บใช่ไหม
มามุเห็นชอบครับ สามสิบเก้านายคำพอง เทพาคำ
มือขวดขี้นี่
ไม่เห็นชอบครับ สี่สิบ
มือที่ขวดขี้นั่นแหละเอาจับปากพ่อเลย
นายคุณากร มั่นนักทีไร
เขาไม่อยากให้จุ๊บเนาะ
ไม่เห็นชอบ
จุ๊บนานเกินไปแล้ว
สี่สิบเอ็ด นายจตุพร
จุ๊บนานเกินไปแล้วใช่ไหมผัดไทย
อมรพันทิพย์ เห็นชอบครับ
ไหนดูหน้าหน่อยผัดไทย
สี่สิบสองนายจรยุทธ์
อื มดูพุงน้อยๆเอา
จตุรพรประสิทธิ์ ไม่เห็นชอบครับ สี่สิบสาม
โดนพ่อจุ๊บพุงเหรอ
นายจรัสคุ้มไข่น้ำ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เห็นชอบครับ
ไป